สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเตาย่างนะครับ เตาย่างแบบถ่านนะครับ ตัวนี้นะครับที่เห็นตัวนี้นะฮะราคานี่เหลือเชื่อเลยนะครับ เป็นราคาหลักร้อยนะครับ เป็นถังน้ำมันนะครับ ผ่าครึ่งนะครับ มี หกสิบ ลิตรก็มีนะครับ สามสิบ ลิตรก็มี เก้าสิบ ลิตรก็มีนะครับ นะครับ เป็นงาน handmade นะครับ handmade คือทำมือทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ เรามาดูนะฮะเนี่ยฮะ ก็คือเชื่อมเองนะครับ ทาสีกันเองนะครับ มีตะแกรงย่างนะครับ มีแผ่นแผ่นรองถ่านนะครับ อันนี้ก็เจาะกันเองนะครับ อ่า ก็สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่เน้นความสวยงามนะครับ แต่ใช้งานได้จริงนะครับ ราคาแค่หลักร้อยนะครับ ไม่ถึงพันนะครับ อันนี้สั่งได้เลยนะครับ ทุกอย่างเป็น handmade หมดนะครับนี่ฮะ นะครับ อายุการใช้งานก็เป็นปีนะครับ เห็นอย่างนี้นะครับ เป็นเหล็กพ่นสีนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสังกะสีนะครับ นะครับ เป็นถังน้ำมันนะครับ อันนี้เป็นแผ่นเหล็กนะครับ อันนี้ตะแกรงธรรมดาทั่วไปนะครับ นะครับ ลองมาดูกันนะครับ ราคาถูกมากครับตัวนี้ครับ หลักร้อยนะครับ บอกเลยไม่ถึงพันนะครับ หลักร้อยนะครับ แต่ใช้งานได้จริงนะครับ ไม่เน้นความสวยงามนะครับ เน้นการใช้งานเป็นหลักนะครับ นะครับ นี่นะฮะ โอเคนะครับ สนใจสามารถสั่งซื้อสอบถามได้เลยนะครับ ศูนย์เก้าเก้า นะครับ สองแปดหก นะครับ สามศูนย์แปดสาม นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์ได้นะครับ มา มาดูนะครับนี่ฮะ ทุกมุมเลยนะครับ นะครับ ฝากรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ